โบราณว่ามันยังไม่ตายบืนมามาได้ หายใจพังงาพังเงย มาพอคนที่สอง ก็จังมันเธอเจ้าชู้จังเลย โธ่เอ๋ยโธ่เอ๋ยอยากจังเลยอยากโดดหัวสามกองถอดเสื้อแล้วยอดผักกาดหินฮิฮิสมแต่กินกับปนโกบปนปลา โอ้ยนอวาสนา หากไฟได้อกหักจนวิน มาพ่อคนที่สาม ก็ว่าแม่นคนงามมากดี เดินมาไปเห็นหัวตีนสินพ่ออยากสิบินหนีคือนกคือกา แต่ว่าคนที่สี่ ที่สี่ไอสิเน้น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  ไม่ทำให้ช้ำไม่เคยทำให้มีน้ำตาเป็นลมซะบ่เนาะขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ปะโถ ที่ยังไทยมีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่ อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตที่ผ่านมา ถ้าหากเจอคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลีไปบวชเลย ไอ้ขอสัญญา สิบูชาแต่คนที่สี่เอาเน้นจอดอยู่กับคนที่สี่เน้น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  เตรียมยาดมไว้ให้เล่าเลยนะ เพลงนี้ถอดเสียเพลงต่อไปถอดกางเกงว่าได้นะ แต่ว่าคนที่สี่ ที่สี่ไอสิโจดจำจำ เคยทำให้ช้ำไม่เคยทำให้มีน้ำตา ขอบคุณคนที่สี่สี่เน้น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  ให้พี่ชิขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนรบกวนเรียนลงโคนเรียกรถพยาบาลรอด้วยนะครับ โอ้หักหลายเถื่อจนว่าเบื่อชีวิตที่ผ่านมา ถ้าหากเจอคนที่ห้า บุคาศิลาไปบวชอีลีสาธุ ไอ้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่ สิจอดอยู่กับคนสี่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 เท่านั้น ก็ ขับบูธอยู่ไหนครับขอยาดมด่วนนะฮะ อ่ะต่อเด้ออย่าเฝ้านางเด้อพี่นานาเจ้าอย่าเฝ้านางเด้อ ผลงานเพลงนี้พิเศษให้กับพี่นานาก็แล้วกันนะฮะเอื้อนจันทองครับผม เมื่อจังบางฟ้า จำฝ่ายทางอีสานเฮ้เฮ้ หอดตาวันแฟนนายที่อยู่บ้านนา บ้านยี่เจ้า คือสิน้ำน้องงามตา ยามมือใดฟ้า หอมหวนอยู่เทิงโล แย้มบางน้ำย้อยแก้มอ้อยอ้อยยามมาแลงเย้าเย้าโยกคำแพ้คือสิโคลหัวใจสับสน ถ้าบอกลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ ให้คือทอดเจ้าคือน้ำคือทอดพี่ บ่อยากจากใจดี น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเริ่มเบิดแล้วครับผม มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสาวไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางฮิฮิฮินั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเมา เรียงรายเอ้าเย้าเย้าน้ำตาไหลปวดหัวใจ อยู่กับนา ยานแต่เจ้านั้นเป็นไป เป็นไล่ตาง อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ ขอเสียงให้พี่นานาหน่อยเร็ว นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ป่าเมาเรียงรัก น้ำตาไหลสวดหัวใจอยู่กับนา ยานแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นไล่ตัง ไอเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ สีส้มๆสีบ่เหมือนไงหยอก โอ้ย ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่ เอาผมก็เป็นเก่าๆกันแล้วกันครับขึ้นกับฝากไว้กันแล้วกันนะ อายบนน้องเป็นเก่าผู้สาวสีดำคือสบายแดง เมื่อตะวันสิ้นแสงน้องนั่งแหลกโต๊ะข้างเวที ฟังเพลงนอกบ้านจนติดปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังนี้น้องเป็นแบบนี้พอบอกว่าพี่คนทำช้ำใจ สบายออกแรงแรงฤทธิ์มาเพื่อชีวิตเล่นเพลงฟรีสไาย สองหนุ่มลูกทุ่งหมอลำ มอเตอร์สีลำต่อด้วยคุณลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์หักมันเข้าไปรักออกข้างในจนเป็นน้ำตาก็แก่ในเล่าแล้วนะ เล่าเล่าเล่า ช่อยดอกแบนออกแค่สีต้อง เกิดมาละดีดาดึงต้องต้นดอกแถวนะบ่เหลืออย่างอยู่เห็น เป็นลาเป็นเจ้าพาเวทีเออเขารับต้นปีว่าอยากโตเพลง ตัว ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ และหัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรเขียนเพลงบรรยายเรื่องราวแอบพักหัวเขาเจ้ามีสุดใจบอกว่าเขากับชีวิตคอยหลายอายจึงเข้าใจความเป็นมา ดี อภักกินน้ำจักหน่อย ปีสองคนคนเขากับพี่ ปีสองคนคนเขากับพี่มีแฟนเสียงดีเป็นแล้วมีแน่นอนอายอยากคนกับหาคนคู่ ที่เขาทำดีนะ อย่างนั้นทั้งแท้ หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนเริ่ม อยากจะพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงาน จากผู้สาวสุดลำมานั่งฟังลำกับอายอยากบุญมาเป็นเมียหมอลำกับอายอยาก เฮ้เฮ้อยากอุ่นในใจบอกพี่มีอย่างอุ่นในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงดีนะพี่มาเพิ่มเศร้าเป็นเมียก็สงสัยตัวเองหันมาน้องฟังเพลง อยู่เดินสารน้องเพียงใด วัยรุ่นไหวไหมวัยรุ่น ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้บอกว่ายังโอเคเพราะว่าเรายืนให้กำลังใจเฉยๆ เต้นอยู่ในใจ ไอ้ชื่อในผลงานเพลงกันแล้วกันนะฮะผลงานเพลงนี้เอาใจวัยรุ่นเลยโดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ สมสารทรมานมานานหลายปีเอาไม่ใช่ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาโยกหัววัยรุ่นต้องโยกหัว มาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคาใจอยากนอนไม่ยอมตื่น ทุกค่ำคืนเจอเธอปลายฟ้าไกล เป็นได้แต่เพ้ จะฝันโลมลง เฮ้เฮ้เฮ้ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจสักคน เฮ้เฮ้เฮ้ โยกโยกโยก อย่าดมหน่อยแล้ว ฮิฮิฮิ วัยรุ่นตรงนี้ส่งเสียงหน่อยแล้วโอ้โหวัยรุ่น เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตาขอบคุณเธอด้านข้างด้วยนะ มีช่วงเวลาที่ต้องการใคร เฮ้ ถ้าเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ไอ้คอยนานๆเดี๋ยวมันจะยานรู้ไหมเอออะไรวะ ให้เธอทำเธอฉันเองจะบ้าตาย เฮ้ยเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา มันดังโลกที่สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ใจสักคน เราไปสู่อีดีได้นี่นะ รบกวนเรียกรถพยาบาลไว้รอด้วยนะครับผม โอ้ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ว้าน้องๆรับรางวัลด้วยลูกปรบมือให้กับแดนเซอร์ของตีด้วยฮะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องๆแดนเซอร์นะครับผมถูกใจก็ตบรางวัลถ้าไม่ถูกใจก็เอาพี่นานาไปตบที่หลังเวทีโอ๊ยล้อล้อเล่นนะครับผม ตบจูบตบจูบ หยอกหยอกเอ้ยขอหยอกเจ้า <laughs> ดมยาโอ้ถึงขั้นดมยาเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ ผมให้เวลาผมให้เวลาเศร้าเมื่อยก่อนสักหน่อย เออเดี๋ยวไปลง YouTube มาดังแท้เจ้าดังแท้งวดนี้ เขาสิได้หูว่าคนอุบลเอวดีปะนี่นะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่นานาพักเอวแป๊บนึงให้วัยรุ่นกลุ่มนี้พักเอวแป๊บนึงนะจ๊ะที่รักจ๋านะครับถ้าเกิดว่าเต้นไปอีกสักสองเพลงผมว่าได้หามได้หามแน่นอนไม่ไปโรงพยาบาลนะครับไปวัดเลยทีเดียว <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกเด้อแม่เด้อหยอกเด้อเลยเด้อ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปบอกว่าสิเปลี่ยนเพลงเร็วเพลงซาเนาะนะครับผมคันเร็วหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นล่มเป็นแรงไปหายใจบ่ทันนะครับเพราะว่าเราก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะครับรุ่นนี้น่าจะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ <laughs> หยอกหยอก โอ้ ฮะอะไรนะ อีกสองปีได้ได้เงินเดือนแล้ว อีกสองโอ้โหดีใจกับพี่นานาอีกสองปีพี่นานาจะได้เงินเดือนแล้วนะครับเดือนละจักบาทเลยหกร้อย ทั้งทั้งนั้นได้ยังครับแม่ ยายสุเป้าอยากได้เถอะนะ <laughs> เป็นเงินเดือนที่เราอยากได้อ๋อไม่อยากได้ <laughs> เพราะว่าไม่เป็นไรอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับผม อายุมันเป็นเพียงตัวเลขความสุขอยู่ที่หัวใจนะครับผมจะแก่จะเด็กเรามีความสุขได้เสมอนะ ผมกับผมหน่อยๆคือกันนั่นแหละแต่ผมก็ตามเจ้าไปละ ปีนี้ก็เลขสามแล้วนะฮะปีนี้ก็เลขสามแล้วนะครับผม ฮะอยากได้อยู่ครับ ผมแต่ว่าผมยัน ผมยันทำผมเปิดรับสมัครผมยันผมสีบ่ไหวนะ ผมไม่ได้ผมว่าผมผมไม่เคยคิดว่าเจ้าของรอจักเลยจักหน่อยเลยเด้แต่ผมอร่อยครับผม <laughs> ไม่ คือไม่มีใครกล้าขาย คือเดี๋ยวขายไม่ออกต้องขายตัวเองไว้ก่อนไงครับผม สามสิบสามแล้วขายไม่ออกทำไงนอนอยู่บ้านเหี่ยวแอร์แล้วอยู่ไม่ได้ใช้งานทำไงนี่ สามสิบสามปีแล้วไม่ใช่ประเด็นมีใส่อยู่ มาเป็นลูกเขยเมืองอุบลเหรอครับโอ้ว่ากับว่าทำไมอย่าว่าผมอันมึนเด้อครับ ขันผู้สาวขันผู้สาวอุบลเอลดีปะนี่ผมยันผมยันอีหลีครับ ผมยันผมบ่ไหว ผมยันผมสิจอยไปหนาผม
แก้วใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินพอจะถอนใจ แค่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ แค่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตาย หรอกเธอ
และแล้วเราก็ดำน้ำมาจนถึงท่า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องตามผมไปทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันเหมือนลุ้นหวยเลยนะฮะ ขณะพี่ๆทีมงานที่เป็นสตาฟด้านข้างก็ร้องไปเป็นเพื่อนผมนะฮะขอบคุณมากๆเลย ฮะผ่านไปสามผลงานเพลงซาซาบัดที่นี่ตับตับเขาทียังเอ้ยใส่เขาทียังเขาอู้แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวได้เอาตังค์ก่อน พี่แม่บอกว่าเอาตังค์ไปจะไปรักษาแล้ว เอ้ยพี่นาน่ามาสนว่าเต้นไลท์ โอ้ย เราแข็งแห้งเราแข็งแห้งอีกตั้งสองปีกว่าเราสิได้เงินเดือน เนาะแม่เนาะ อีกตั้งสองปีผมได้หกร้อยกว่ามือผมได้ <laughs> อ่ะขอ sound check อีกสักหนึ่งรอบนะครับผมนึกว่าหลับกันไปหรือยังไม่รู้ว่าหนีกันไปหมดหรือยังขอเสียงคนที่ยังอยู่กับเราหน่อยแล้ว อยากสนุกกันอีกหรือยังจ้าอยากสนุกหรือยัง ถ้าอยากสนุกขอเสียงหน่อย ส่วนผมกลับบ้านอ๋อไม่ใช่ อ่ะแดนเซอร์พร้อมแล้วนะหน้าเวทีพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปสนุกกันดีกว่าครับ เออผมขอไมค์ให้น้องเกรซด้วยฮะ โอเค
เฮ้เฮ้
เอาให้ถูกนะครั้งนี้เอาให้ถูกนะ
จะพยายาม
หาลงให้ที่ที่ลงให้ถูกนะ
เฮ้เฮ้
เพลงนี้นะ
ที่นี่มีเมียน้อยมาเที่ยวหรือเปล่าจ๊ะขอเสียงเมียน้อยหน่อยแล้ว
ไม่มีมีแต่เมียหลวง
เอาเหรอ ก็ฉัน คือเมียน้อ
ไม่ใช่ว่าเมียเขาเรียกว่ากิ๊กกิ๊ก
ย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริงส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน มา
โอ้แม่ดอกลำดวนละเจ้าไม่หวนกลับคืนว่าพี่จะรักในวันวันไม่อาจเนื้อ
เธอพี่เป็นถ่านไฟเก่าแต่เขาเป็นไฟในกองฟืนปากบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราใน
บางคือ
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายก็มีน้ำตาก็รักพี่จนสุดใจและสุดเสียได้ตลอดมาวาสนาน้องมีน้อยแต่เต็มร้อยตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เจ้าลืมรัก
ยังมีลืมรักเก่าไว้คำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่า จะรักกันในคำคำนั้นพี่จำได้แม่นน้องเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จับไว้แน่นั้น
จับไว้ไม่
ก็ฉัน คือ เมียน้อยว่ะ ของ เธอ
เยี่ยม
ส่วนเขา คือตัวจริงส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน
โยกไว้โยกไว้
ช่วงนี้ต้องโยกแล้วนะวัยรุ่นทั้งหลายต้องลุกแล้วแหละ
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
รุ่นใหญ่ด้วย ก็ฉั
เฮ้เฮ้
น ขึ้นผิด
อย่าติดเชื้อหัวหน้าสิ
ก็ฉัน คือ เมียน้อ
ด้านบนขอมือหน่อยอ่ะ
ย ของเธอ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน
ส่วนเขา
หลอกลำดวนแล้วก็ไม่หวนกลับ ก็ริจะรักกันในวันมาไม่อาจที่เป็น
งงนะครับ
แต่เขาเป็นไปในกองเพื่อนปากบอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องเป็นควายก็มีน้ำตาก็รักพี่จนสุดใจและสุดใจได้ตลอดมาวาสนาน้องมีนะแต่เต็มและตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลามา
เออยังไม่ลืมรัก
ไอ้คำว่ารักรักรักเจ้าเองจำได้หรือเปล่ากว่าเราจะรักกันในคำคำนั้นพี่จำได้ไหมน้องเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จับไว้ไม่แน่น ก็ฉัน คือเมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา เพลงมันจบแล้วเพลงจบแล้ว
เดี๋ยว
เอาเชือกมาขอผูกคอหน่อย ช่วงนี้ไม่ได้กินแต่
มันเป็นคนสอนผมเองนะร้องเพลงเนี้ย
ช่วงนี้ไม่ได้กินกินแต่บำรุงร่างกายไม่ได้กินบำรุงสมอง
เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำมันปลามากิน
โอเคเพลงนั้นช่างมันช่วงนี้มาเอาใจใส่ปีหน่อย เฮ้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  แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลาย
มันละลายละลายอยากจะคืนกิน ตัวต้องไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงได้ชอบอะไร บอกฉันและฉันจะหาให้เธอก็ไม่ได้รวยเหมือนใครไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันก็เป็นคนไม่ละลายไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
เธอต้องไปนั่งเสียใจที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเราจะทิ้งความรักจะไม่หัวใจฉันมี
ยกไว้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 ฮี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 
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ไข่เธอจะรับได้ไหมเนี่ย
ใครเหรอ
ไข่ไข่ไก่
เศรษฐกิจไม่ดี
ไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในบอกมองกันที่ใจ
มองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเราจะทิ้งความกันทำไมว่าฉันมีโต
ช่วงนี้ช่วงนี้ วัยรุ่นเตรียมตัว
เอาจะกินน้ำบอก
ฟอนไว้นะพี่น้องเด้อ ฮิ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  เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้
เมาน้ำมะพร้าวอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันนะอ่ะแค่อยากจะดื่มให้ลืมก็ที่จริงแต่ก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
ขอได้เก็บพวงมาลัยก่อน
และไม่ได้มีเหมือนใครแล้วแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะเจอจะทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโตน
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะเฮ้
เฮ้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  ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบาก
ข้าวยากมากแพง
เฮ้ย
ทองไม่พอใช้
เธอมองกันที่ภายนอก
ภายนอก มองกันที่ภายใน
ภายใน
มองกันที่ใจมองให้ถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเธออย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป่งวันมอถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเธออย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง เฮ้เฮ้
สำหรับผลงานเพลงต่อไป เดี๋ยวเราพาพี่นานา รู้จักเอียนมั้ง อาจจะพาไปทักเอียนเด้อ ช่วงนี้นะ
แม่เพลงนี้ต้องลุกแล้วนะ ต้องลุกแล้ว